ถ้าเคมีในทีมนอกสนามมันดีในสนามเราก็จะได้ไม่มีปัญหาด้วยครับอ่าผมนายประภัสสร อนันสุทธิพลครับชื่อเล่นชื่อเฮาครับปีนี้ สิบหก ปีครับอยู่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีครับเล่นตำแหน่ง shooting กับ point guard ครับสลับกันสองตำแหน่งครับชอบสไตล์การเล่นของไคลีครับเขามีรูปแบบการเล่นแบบหลากหลายครับแล้วก็เลี้ยงบอลคล่องด้วยครับยิงแม่นด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับแคมป์ทีมชาติ
ก็รู้สึกว่า มันเข้มข้นมากครับทุกอย่างแบบจริงจังไปหมดเลยครับต้องเรียนรู้ระบบอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ
จริงก็อยู่กับสัมทนเราก็อยู่กับโค้ชโสอยู่แล้วแล้ว
ใช่ครับ
มาเจอโค้ชโสเวอร์ชันทีมชาติมันต่างหรือเหมือนกันไหม
ในบางจุดก็เหมือนกันครับส่วนในอีกบางจุดก็แตกต่างกันครับ ก็แล้วมัน มีหลายวิธีเล่นมากขึ้นครับจากที่เขาสอนมาแต่แรกอยู่แล้วครับ
กดดันไหมการแบกชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยไว้บนบ่า
ก็ผมรู้สึกว่าก็กดดันมากเลยครับแต่ว่าวิธีจัดการของผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับเท่าที่เราทำได้เราทำของตัวเองให้ดีพอแล้วครับ
จะได้ลงซ้อมแข่งที่ฟิลิปปินส์ก่อนเริ่มเกมอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยคิดว่าตัวเองอยากทำได้ประมาณไหน
เล่นไปเรื่อยๆนี่แหละครับพยายามฝึกให้เป็นทีมมากขึ้นครับ สามัคคีกันให้มากขึ้นแล้วก็เพิ่ม เคมีในทีมในนอกสนามด้วยครับถ้าเคมีในทีมนอกสนามมันดีในสนามเราก็จะได้ไม่มีปัญหาด้วยครับ